สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ พี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์แล้วกันครับ พบกันในรอบของวันศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันศุกร์มีแนวทางลาวพัฒนาห้ามพลาดเลยทีเดียวเนาะ ก่อนจะพบแนวทางเราไปสรุปแนวทางวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ใครเฮงใครปังเนาะ ทั้งสี่หน่อยครับ เฉพาะกิจครับ แปดสองเจ็ด ล่าง เก้าสาม พิเศษ สองหนึ่งหก ล่าง ศูนย์หนึ่ง ปกติครับ เจ็ดเจ็ดหก ล่าง ศูนย์ศูนย์ ปิดท้าย วี พี ครับ สี่สี่หนึ่ง ล่าง สี่สอง โอ้โห ศูนย์ศูนย์ แอบมาจนได้เนาะ แม่ สี่สี่ก็ไปหน้า เจ็ดเจ็ด ก็ไปหน้าเนาะแม่ เจ็ดเจ็ด ก็ไปหน้าเลยโอ้โหสายเบิ้ลวันนี้ อกหักกันเป็นแถวเลยเนาะ ศูนย์ศูนย์ แอบมาจนได้เนาะ อ่ะสูตรเจาะก็ยังปังอยู่เนาะเจาะก็ยังปังปังปุรุเยกันอยู่เนาะ แหมให้ แปดสามมันมา เก้าสาม <laughs> อ่ะเด่นก็มาดีอยู่เนาะก็ขออภัยไม่ปังเรื่องเด่น ไม่เหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานนี้เด่นมาสองคู่เลยนะครับอ้าว ก็ตามแต่พอดีนะครับหวยมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ตามแต่พอดีนะครับเจาะพิฆาตก็ยังปังปรูเยอยู่เนาะเนี่ย สองเจ็ดศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่งและสี่สองเนาะ วินแตกแปดสองเจ็ดโอ้โห อ้าว พรุ่งนี้ยังมีเสมอเนาะพี่น้องเฮงปังตามแต่พอดีครับ มาดูแนวทางสีนอยมัดรวมในรอบของวันศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนครับ สูตรเจาะพิฆาตสีนอยและลาวพัฒนานะครับ ไซเบิลอะไรก็เป็นไปได้เนาะห้ามพลาดห้ามเผลอทีเดียวครับ หกหกหนึ่งหนึ่งเนาะให้ไว้ ในตารางนะครับ ตัวที่ชื่นชอบที่เจาะก็เน้นให้ติ๊กให้ไปแล้วเนาะไม่ติ๊กไม่เน้นก็ ห้ามเผลอห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ เด่นรอบก็วางชัดเจนนะครับ เด่นรอบวันนี้น่าจะปังปุริเยอยู่เนาะน่า อ่ะยังไงก็ลองดูครับก็ขอให้เฮงให้ปังแล้วกันผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับ ส่วนนอกตารางก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วนะครับ เด่นเบิ้ลก็ให้เจ็ดเจ็ดห้าห้าเนาะ เด่นวันที่จะวิ่งพรุ่งนี้ก็มีเจ็ดมีสี่มีสามมีศูนย์นะครับ ศูนย์ สาม สี่ เจ็ดนะครับอ่ะวิ่งแน่นอนเนาะเมื่อวานก็มาครบจบกระบวนเลยทีเดียวสำหรับเด่น วันนะครับ เด่นวันศุกร์นะวิ่งแน่ๆแล้วเจ็ด สี่ สาม ศูนย์นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอสำหรับฮานอยนะห้ามพลาดห้ามเผลอเลยทีเดียวนะครับ แนวทางสาวฝั่งโขงลาวพัฒนานะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด นะครับ เลขไหลหนึ่งสี่หกนะครับวางหกสี่หนึ่งเก้านะครับ อะไรที่ไม่เจาะออกไปก็เจาะไปด้วยนะฮะ อาจจะตามเลขไทยก็ได้หกเก้าอะไรก็ว่าไปเนาะแปดเก้าอะไรก็ว่าไป <laughs> วางก็ตัวที่วางก็เจาะเน้นให้หมดแล้วเนาะ สังเกตว่าจะให้เบิ้ลอย่างเดียวเลยนะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง หกสี่สี่นะครับ หกหนึ่งหนึ่งนะครับอ่าสี่ตัวให้หนึ่งหกสี่สี่อ้าว ใช้ดุลพินิจของท่านนะครับสำหรับลาวพัฒนาอะไรก็เป็นไปได้เนาะอ้าวเฮงปังพี่น้องถูกหวยทั้งลาวและสี่หน่อยขอให้เฮงให้ปัง ปุยครับ